ครับ ก็มาพบกับ ลุงบุญพาชมอีกคลิปครับวันนี้ ขอพาเพื่อนๆมาชมทุเรียน เล็กนะครับ ทุเรียนเล็ก ก็ลุงบุญก็ ไปธุระมาก็ผ่านมาเจอทุเรียน แอบขายอยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยแวะติดไม้ติดมือมา เล็กๆน้อยๆครับวันนี้ ก็จะนำมาปลูกข้างบ้าน ก็ได้แวะซื้อมา3ต้นครับ เป็นพันหมอนทองครับ หมอนทอง ก็ วันนี้ลองซื้อทุเรียนที่ ต้นเล็กๆมานะครับ ก็ คิดว่าต้นเล็กๆแบบนี้คงจะไม่มีรากขดนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังเล็กอยู่นะครับ ก็เริ่มปลูกตั้งแต่เล็กก็ต้องใช้ เวลาประมาณสัก5 ปีกว่าจะได้รับ ผลผลิตนะครับ5 ปีถึง6 ปีก็ขึ้นอยู่กับการดูแลการรักษานะครับ แต่ ทุเรียนเล็กๆเมื่อปลูก ลงไปเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่ารากขดเขาไม่มี เมื่อปลูกลงไปเขาก็จะทำการ แตกรากเดินลงไปได้ดีนะครับ ก็ถ้าเป็นทุเรียนเข่งนะครับ ก็ดีนะครับ ทุเรียนที่ต้นละ 1,000 หรือว่า 2,000 ก็ ที่อยู่ในเข่ง อายุประมาณ1 ปี 2 ปี นั่นเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำ ลงปลูกนะครับ แล้วก็ ทำการดูแลดีๆเขาก็จะให้ผลผลิต ได้เร็วนะครับ ส่วนของลุงบุญนะครับ วันนี้ ไปผ่านมาก็ จากการทำธุระนะครับ พอมาซื้ออยู่ริมข้างๆทางครับ ก็คิดว่าจะนำมาปลูกใกล้ๆบ้านนะครับ ในสวน กล้วยนะครับ ก็เห็นสวนกล้วยร่มรื่นก็จะนำมาปลูกนะครับ นี่ครับเป็น ทุเรียนที่ ได้ ทำการเสียบยอดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเขาได้เสียบยอดเอาไว้นะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนี่ครับ เป็นทุเรียนที่เสียบยอดนะครับ เป็นทุเรียนเสียบยอด ก็ได้ซื้อมา3ต้นนะครับ นี่ครับ นี่ก็อยู่ที่ต้นละ100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาท ก็สวยดีอยู่นะครับ สวยดีอยู่นะครับ ก็ ลุงบุญดูที่ ดินเพาะชำนะครับ ที่ขาวๆนี่นะครับ นี่เป็นเปลือกหอยนะครับ เป็นเปลือกหอย กับปุ๋ยมะพร้าว เปลือกหอยปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็ดิน ร่วนนะครับดินดำปนทราย มีเม็ดกรวดนิดๆนะครับ ก็เพราะว่าทุเรียนเขาไม่ชอบ น้ำขึงขังนะครับ เขาไม่ชอบน้ำขึงขังก็รดน้ำน้ำก็จะระบายออกไปเขาจะโตได้ดีนะครับ แบบนี้นะครับทุเรียนเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็มักจะไม่ค่อยมีรากกดนะครับ มักจะไม่ค่อยมีรากกดแต่ตอนปลูกนะครับ ทุกครั้งเราก็ต้องดูนะครับ ทุกครั้งก็ต้องดูถ้ามีก็ ให้ตัดรากกดออกไป แล้วก็ดูด้วยนะครับว่า ปลายรากของเราจะมีสีดำๆหรือเปล่าถ้ามีสีดำๆนั่นก็หมายถึงเชื้อรานะครับให้ตัดออกนะครับ เมื่อตัดทุกครั้งนะครับทุเรียนไม่ว่าตัดส่วนรากส่วน กิ่งหรือว่าส่วนไหนนะครับให้ใช้ปูน ขาวที่กินกับหมากเนี่ยครับ ทาไว้หรือว่า ปูนขาวโดโลไมต์ก็ได้นะครับทาไว้เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ นี่ครับเป็นทุเรียนที่ลุงบุญได้ซื้อมาใหม่นะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ก็ต้นก็100 กว่าบาทยอดก็ พร้อมที่จะ เดินนะครับยอดพร้อมที่จะเดินถ้าเรา ลงนำปลูกนะครับ ยอดเขาเริ่มนะครับเริ่มตุ่ม พร้อมที่จะเดินนะครับ การเลือกทุเรียนในการปลูกนะครับลุงบุญขอแนะนำเพื่อนๆการเลือกทุเรียนมาปลูกนะครับ ขอให้เอาใบแก่นะครับ ใบติดกับยอดขอให้เป็นใบแก่นะครับนี่ครับ ลุงบุญเลือกซื้อที่ใบก็แก่นะครับ นี่ครับเป็นใบแก่แล้วนะครับ ทำไมต้องเลือกที่ใบแก่นะครับ 1ยอดก็จะไม่เหี่ยวตอนเราลงปลูกนะครับ 2เขาก็พร้อมที่จะ ต่อยอดขึ้นมาใหม่หลังจากที่เราปลูกนะครับ นี่คือ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เลือกยอดที่ ใบที่แก่นะครับใบที่ติดกับยอดให้เลือกเป็นใบแก่ๆนะครับ ก็ จะทำให้ทุเรียนของเราในตอนปลูกนะครับเขาจะไม่เหี่ยวนะครับ และอีกอย่างพร้อมที่จะต่อยอดเดินต่อไปนะครับ เมื่อยอดนี้เดินรากก็จะต้องเดินด้วยนะครับ นี่แหละครับจึงแนะนำเพื่อนๆนะครับ การเลือกทุเรียนปลูกนะครับซื้อทุเรียนมาปลูกให้เลือก ที่ ใบติดกับยอดให้เป็นใบแก่นะครับ อีกอย่างนะครับ โคนต้นนะครับ จะต้องไม่มีเชื้อรานะครับดูให้ดีนะครับจะต้องไม่มีเชื้อรา เลือกโคนต้นที่ โตๆนะครับเลือกโคนต้นที่โตๆสำคัญที่ แผลนะครับสำคัญที่แผลที่เขาเสียบยอดเนี่ยครับ จะต้องไม่มีแผลเน่าเปื่อยนะครับ จะต้องไม่มีแผลเน่าเปื่อย ส่วนที่เหลือๆจากการเสียบยอดเราอย่าเบิ่งไปปิดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งและปลดไปเองนะครับ ก็จะแห้งและปลดไปเอง ครับนี่ครับ คือวิธีการเลือกทุเรียนมาปลูกนะครับมีเกล็ด เล็กเกล็ดน้อยแต่สำคัญนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราปลูกเขาก็จะพร้อมที่จะ โตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์นะครับ ครับเขาก็พร้อมที่จะโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์นะครับนี่ครับ เตรียมพร้อมที่จะ แตกยอดใหม่นะครับเมื่อเรา นำลงดินปลูกนะครับ เขาก็จะ ยอดนี้แตกขึ้นมาใหม่นะครับก็จะสวยงามนะครับ นี่ครับ สำคัญมากนะครับเพื่อนๆครับ ให้เลือก ถ้าเป็นไปได้ทุกยอดนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ห้ามเอาที่เป็นยอดอ่อนนะครับ ห้ามเอาที่เป็นยอดอ่อน นี่ต้นนี้ ถือว่ายังใช้ได้นะครับแต่ถ้าแตกยอดอ่อนออกมาแล้วเป็นใบอ่อนออกมา เพื่อนๆไปหาซื้อนะครับอย่าเพิ่งซื้อมานะครับให้เลือกแบบนี้นะครับ ให้เลือก ใบที่ติดกับยอดแก่นะครับยอดอ่อน แบบนี้ถือว่ายังใช้ได้นะครับ นี่คือเป็นวิธีการ เลือกทุเรียน ที่จะซื้อนำมาปลูกนะครับ ครับก็ คลิปนี้ลุงบุญ นำเพื่อนๆมานะครับดูวิธีการเลือก ทุเรียนที่จะ ซื้อมาปลูกนะครับ 1ย้ำนะครับ ยอดต้องไม่เป็นยอดอ่อนนะครับเลือกที่ใบแก่ติดกับยอดพร้อมที่จะเดินต่อไป 2โคนต้องโตและไม่มีเชื้อราขึ้นนะครับ 3แผลที่ เสียบยอดนะครับ จะต้องไม่มีแผล เป็นเชื้อราหรือเน่าเปื่อยอยู่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ลุงบุญก็คงมีเคล็ดลับ การเลือกทุเรียนนำมาปลูก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ